กราบสวัสดีครับนี่พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมา DIY แท่นสำหรับในการดัดเหล็กนะครับซึ่งจะเป็นการต่อยอดจากเจ้าแท่นอัดไฮดรอลิกอเนกประสงค์ตัวนี้ครับ
และสำหรับวัสดุที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะครับชิ้นแรกเลยก็จะเป็นเหล็กกล่องแบบนี้ครับเหล็กกล่องตัวนี้นะครับจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่2นิ้วครับคูณด้วย1นิ้วนะครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่43เซนติเมตรเราจะใช้เจ้าตัวนี้ทั้งหมด2ชิ้นครับในชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับที่มีขนาดหน้ากว้าง1นิ้วคูณด้วย1นิ้วครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่33เซนติเมตรนะครับเราจะใช้ทั้งหมด2ชิ้นครับอีก1ชิ้นนะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นตัวนี้ที่มีขนาดหน้ากว้าง2นิ้วนะครับมีความหนาโดยประมาณ 6-7 มิลลิเมตรครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่33เซนติเมตรเหมือนกันนะครับอีก1ชิ้นครับและสำหรับวัสดุในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเหล็กแป๊บกลมตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1นิ้วครับตัดความยาวอยู่ที่4เซนติเมตรนะครับอีก2ชิ้นครับและสำหรับวัสดุ2ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหล็กแป๊บกลมทั้ง2ชิ้นนี้ครับเหล็กทั้ง2ชิ้นนี้นะครับจะมีขนาดเล็กกว่าเหล็กแป๊บตัวนี้เล็กน้อยนะครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่5นิ้วนะครับและเจ้าเหล็กแป๊บตัวนี้นะครับจะต้องสามารถใส่เข้าไปด้านในของเหล็กแป๊บตัวนี้ได้แบบนี้นะครับ และสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำเหล็กกล่องทั้ง2ชิ้นนี้มาทำการประกบติดกันไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเชื่อมติดเหล็กทั้ง2ชิ้นนี้ได้เลยครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมติดในส่วนของเหล็กกล่องทั้ง2ชิ้นนี้เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการเชื่อมทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเหล็กฉากขนาด1นิ้วทั้ง2ตัวนะครับมาทำการวางประกบกันไว้เหมือนเหล็กกล่องเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ให้เราทำการเชื่อมติดเหล็กฉากทั้ง2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันได้เลยนะครับ และสำหรับเจ้าเหล็กฉากทั้ง2ตัวนี้นะครับผมจะทำการเชื่อมติดเฉพาะด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเจียเก็บให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำเหล็กฉากทั้ง2ตัวนี้มาวางเอาไว้ด้านบนของเหล็กกล่องแบบนี้ครับให้เพื่อนๆแบ่งระยะห่างทั้งสองข้างให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการวัดระยะเหล็กฉากทั้ง2ตัวนี้ให้อยู่กึ่งกลางของเหล็กกล่องนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราทำการเชื่อมติดทั้ง2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันได้เลยครับ สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับผมจะทำการเชื่อมเว้นเป็นระยะแบบนี้นะครับรูปร่างหน้าตาที่เราได้ออกมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับและสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะนำเหล็กแผ่นที่มีความหนาประมาณ 6-7 มิลลิเมตรของเราตัวนี้นะครับมาทำการเจียเก็บขอบนะครับให้เป็นมุมลาดโดยประมาณ 30-40 องศานะครับเราจะทำการเจียเหมือนการสร้างคมมีดประมาณนั้นครับ หลังจากที่ผมทำการเจียเก็บขอบนะครับให้เป็นมุมลาดเอียงโดยประมาณ 30-40 องศาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นมุมประมาณนี้นะครับและสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนำเหล็กแป๊บกลมที่มีความยาวขนาด4 เซนติเมตรของเรามาทำการเชื่อมติดเอาไว้ในส่วนปลายของเหล็กแผ่นแบบนี้นะครับและเราก็จะทำการเชื่อมติดเหล็กแป๊บตัวนี้เอาไว้ทั้ง2ด้านเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนำเหล็กแผ่นตัวนี้เอาไว้กึ่งกลางของเหล็กฉากแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำเหล็กแป๊บที่มีความยาวขนาด5นิ้วทั้ง2ตัวนะครับใส่เข้าไปด้านในของเหล็กแป๊บแบบนี้ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเชื่อมติดเหล็กแป๊บที่มีความยาวขนาด5นิ้วนะครับติดกับเหล็กกล่องด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเราจะทำการเชื่อมเหล็กแป๊บตัวนี้ติดทั้ง2ด้านเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเหล็กแผ่นตรงนี้นะครับจะต้องสามารถขยับขึ้นลงได้แบบนี้ด้วยนะครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนการเจเก็บแล้วก็ทำสีนั่นเองครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ผมทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ
หลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วนะครับชิ้นงานของเราก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปทดลองใช้งานเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันครับ และสำหรับวัสดุที่ผมจะนำมาสาธิตในวันนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้ครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นตัวนี้นะครับเหล็กแผ่นตัวนี้จะมีความหนาโดยประมาณ1มิลลิเมตรครับและสำหรับอีก1ชิ้นนะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นเหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีความหนาประมาณ2มิลลิเมตรครับ และในชิ้นที่3นะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นที่เขาเก็บเอาไว้ทำเหล็กดัดนะครับตัวนี้จะมีความหนาโดยประมาณ 3.5 มิลลิเมตรครับและสำหรับเหล็กแผ่นในชิ้นสุดท้ายนะครับตัวนี้จะมีความหนาโดยประมาณ4มิลลิเมตรครับ และสำหรับเหล็กเส้นที่เราจะนำมาสาธิตนะครับเส้นแรกเลยก็จะเป็นเหล็กเส้นที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2หุ่นครับและสำหรับเหล็กเส้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางโดยประมาณ3หุ่นครึ่งครับและสำหรับเหล็กเส้นในชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเหล็กเส้นตัวนี้นะครับที่ผมวัดได้โดยประมาณ9มิลลิเมตรครับคูณด้วย9มิลลิเมตรครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เรา DIY ขึ้นมาจะสามารถดัดเหล็กทั้งหมดนี้ได้หรือเปล่านะครับ และสำหรับเจ้าเครื่องดัดเหล็กตัวนี้นะครับเราจะต้องใช้งานร่วมกับเจ้าแท่นอัดไฮดรอลิกอเนกประสงค์ที่เรา DIY ขึ้นมาเองจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการ DIY ในวันนี้ครับสำหรับเจ้าแท่นดัดเหล็กตัวนี้นะครับสามารถดัดเหล็กได้สูงสุดที่ผมทดลองนะครับก็คือ 9 มิลลิเมตรเลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รับชมคลิปวิดีโอในการทำแท่นอัดไฮดรอลิกอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้จากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเพราะว่าต่อจากนี้นะครับผมจะ DIY อุปกรณ์เสริมให้กับเจ้าแท่นอัดไฮดรอลิกอเนกประสงค์ตัวนี้อีกหลายชิ้นเลยครับหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันไว้นะครับจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ